Oh my boss สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับส้มอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Oh My Boss ค่ะ จะบอกไว้เลยนะคะ วันนี้เรามาพบกับผู้บริหารหนุ่มมาดเท่เลย จะเป็นใครนั้นตามส้มมาเลยจ้า ตอนนี้นะคะ ส้มก็อยู่กับคุณณัฐพงศ์ วนวงศ์สวัสดิ์นะคะ Senior Vice President นะคะ จากบริษัท Stream IT Consulting จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับส้ม
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะพี่นัทตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่นัท
สบายดีครับ
โอเค ก่อนที่จะเข้าในรายการนะคะพี่นัทอยากให้พี่นัทนะคะช่วยแนะนำในเรื่องของ Stream นะคะ ทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ให้บริการ service อะไรกับลูกค้าบ้างนิดนึงนะคะ
ก็เราทำธุรกิจ IT นะเป็นที่ปรึกษาการวางระบบคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะเป็นที่ปรึกษาธุรกิจดิจิทัลนะทำเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับกลุ่มลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มธนาคารหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนกลุ่มภาคอุตสาหกรรมนะธุรกิจประกันภัยนะครับ
อืม
ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเป็นต้นรวมถึงธุรกิจพวกโทรคมนาคมด้วยนะครับ
อืม ตอนนี้เองอะค่ะพี่นัทเป็น Senior Vice President นะคะ ไม่แน่ใจว่าทางพี่นัทเองค่ะ เคยมีประสบการณ์การเป็นลูกน้องมาบ้างหรือเปล่าคะ
แน่นอนแน่นอนก็เป็นลูกน้องมาทุกวันนี้ก็ยังเป็นลูกน้องอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนผมทำงานกับ Stream นี่ก็เกือบ12 ปีแน่นอนว่ามาในตำแหน่งที่
อืม ค่ะ
เป็นพนักงานเริ่มต้นเลย
ค่ะ
ตำแหน่งที่เล็กที่สุดเลยก็ ปฏิบัติงานในฐานะที่เป็นลูกน้องโดยตลอดก็จะมี ขอบเขตงานที่เราจะต้องทำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆก็แน่นอนว่าแตกต่าง
อืม แตกต่าง feeling ณขนาดนั้นนะคะ ตอนที่เรายังเป็นลูกน้องอยู่นะคะ เรียกว่า junior ดีกว่า
อืม
ณตอนนี้เราเป็นหัวหน้าคนแล้วเป็น boss คนแล้วอะค่ะ feeling ต่างกันเยอะไหมคะ
มากมาย
มากมายเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
มากมาย เป็นเจ้านายมีลูกน้องเนี่ยแน่นอนว่าความรับผิดชอบก็ต้องมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องดูแลก็ไม่ใช่แค่คนแต่เป็นเรื่องของธุรกิจเป็นเรื่องของงานด้วยมันก็จะมีความหลากหลายและความเข้มข้น
อืม
มากขึ้น
ค่ะ
แตกต่างจากตอนที่ เราเป็นจูเนียร์นะแล้วเราก็ทำงานในขอบเขตที่จำกัด
ฟังอย่างนี้แล้วค่ะ หลักในการบริหารลูกน้องหรือพนักงานที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราอย่างเงี้ยค่ะ มีคุณนัทมีหลักเฉพาะตัวของเราไหมคะว่าเราจะต้องบริหารยังไงกับทางลูกน้องบ้างอะค่ะ
สำหรับผมเนี่ยผม มีอยู่5ข้อในการบริหารผมจะนึกถึง5ข้อนี้เสมอ
ค่ะ
ซึ่งเป็น5ข้อที่จริงๆแล้วผมใช้กับการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการสื่อสารด้วยก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ย good faith good faith คือเราต้องมีเจตนารมณ์ที่ดีมีเจตนาที่ดีทำอะไรกับน้องๆเนี่ยต้องให้น้องเข้าใจเราเสมอว่าเรามาดีนะเราเจตนาดีกับเขาเราหวังดีกับเขา
อืม
ข้อที่ 2 ก็คือว่าต้องรับฟังเสมอก็คือต้องพูดคุยกัน เราต้อง เข้าใจเขาว่าเขาเองเขาต้องการอะไร เขามีแรงผลักดันอะไร แรงจูงใจอะไร
ค่ะ
อะไรที่จะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เขาแบบรู้สึกอยากสู้นะอยากพัฒนาตัวเอง
อืม
อยากทำงานนั้นให้สำเร็จ
ค่ะ
เข้าใจในตัวเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ 3 คือ การที่เราจะต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
สร้างความไว้ใจซึ่งกันและกัน เราต้องไว้ใจเขาแล้วเขาต้องไว้ใจเรา ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 จะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับอารมณ์ เพราะว่าพวกเราเป็นมนุษย์ พวกเราเป็นคนเนี่ย อารมณ์จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เสมอนะเวลาที่เรามีอารมณ์นะไม่ว่าจะดีจนเกินไปหรือแย่จนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบเสมอ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ พี่นัทมีหลักในการบริหารงาน นะคะให้ balance กับชีวิตประจำวันของพี่นัทยังไงบ้างอะคะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนต้อง ทำงานรับผิดชอบในเฉพาะงานของตัวเองยังเป็น junior อยู่
อ่า
งานก็ค่อนข้างจะหนักแล้วก็ ปัญหาค่อนข้างมาก เราพยายามไล่แก้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ๊ะ บางครั้งเรา เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตน
อืม
เพราะฉะนั้น เจ้านายเองก็มาสอนผมว่าเนี่ยเราต้องรู้จักเรียงลำดับความสำคัญเพราะฉะนั้นเราในงานเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
4 มิติก็คือว่างานประเภทที่ ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน
อืม
เราก็จะมีอีก
อืม
2 ประเภทที่เราพิจารณาโอ้มันเป็นงานสำคัญนะสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนกับสำคัญและเร่งด่วน
อืม
ด่วนมาก
ด่วนมาก
จนถึงด่วนที่สุด
<laughs> ด่วนที่สุด
ใช่ไหมเพราะนั้นเราพอเราจัด
<laughs> ค่ะ
priority ได้คือเราจัดความสำคัญตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถ
ค่ะ
work life balance ได้
แล้ว จุดที่ทางพี่นัทเองอะค่ะคิดว่ายากที่สุดสำหรับการเป็นบอสของเราพี่นัทคิดว่า
ครับ
เป็นจุดไหนอะคะพี่
เป็นเวลาเนี่ยแหละครับ
เป็นเวลา
สิ่งที่ท้าทายมากๆก็ยังคงกลับมาที่เวลาอยู่ดี เพราะว่าเรามี 24 ชั่วโมงเท่าๆกัน
ค่ะ
น้องๆเองก็มีงานที่ยุ่งมากๆ ก็ ไม่ได้มีเวลา บางครั้งเวลาเราไม่ตรงกัน
ค่ะ
ต้องใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารหรือว่า ใช้จังหวะเหมือนกันที่จะเข้าไปพูดคุยเสมอ ก็ เป็นเรื่องเวลาที่ค่อนข้างท้าทาย
อืม ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาค่ะพี่นัท มีผลกระทบต่อการทำงานของพี่นัทบ้างไหมนะคะแล้วก็ทางพี่นัทเองมีวิธีรับมือกับทางช่วงวิกฤตแบบนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เรื่องการเดินทางว่าเราเป็นห่วงน้องๆที่เดินทางมาที่
ค่ะ
สถานที่ทำงานมาที่ออฟฟิศเราเนี่ยก็ใช้ขนส่งมวลชนใช่ไหมการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะ
อืม
เราก็เลยออกกฎเป็น work from home สามารถทำงานที่บ้านได้ เพื่อป้องกัน
ค่ะ
ไม่ให้เขาได้รับความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้น
อืม
ส่วนทางด้านธุรกิจก็มีผลกระทบอยู่บ้างเหมือนกัน ที่แน่ๆก็คือเราไม่สามารถไปหาลูกค้าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ลูกค้าเองก็ work from home เหมือนกันแน่นอน
ค่ะ
การที่ไม่ไปหาลูกค้าก็ทำให้เราไม่สามารถจะพูดคุยถึงโครงการนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจต่างๆอะไรหรือโครงการก็เกิดสะดุดล่าช้าอย่างนี้ก็มีแต่ในขณะเดียวกัน
อื ม ค่ะ ค่ะ
ก็ในวิกฤตมันก็จะมีโอกาส พอตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าการ work from home เนี่ยยังเป็นเรื่องที่สามารถทำได้
อืม
โดยที่ ให้สมดุลละกันอาจจะเข้าออฟฟิศบางวัน work from home บางวัน ก็เพื่อทำให้เกิดความคล่องตัวในการทำงาน
เป็นการรับมือกับในวิถีของ New Normal เนาะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะพี่นัทแจ้งเมื่อสักครู่อะค่ะว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เป็นยังไงบ้างคะพี่นัท
ในเมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยสตรีมเนี่ยเราเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่นำหุ่นยนต์ฆ่าเชื้อด้วยรังสี
ค่ะ
UV
อืม
นะมาใช้ในประเทศไทย 3 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้มีโอกาสไป นำเสนอแล้วก็ได้ติดตั้งด้วยใช้งานด้วยอยู่ที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทย
อืม อ
ซึ่งชื่อืดังมากๆนะแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ฆ่าเชื้อด้วยรังสี
ม ค่ะ
UV เดินเองอัตโนมัติฆ่าเชื้อด้วยรังแสง
อ๋อ
UVC ปรากฏว่าพอโควิดมา มันก็เป็นโอกาสให้เราเห็นว่าจริงๆอ่ะเชื้อโควิดเนี่ยเป็นเชื้อไวรัส ซึ่งไวรัสเนี่ยมีขนาดเล็ก แล้วเขาอ่อนไหวต่อแสง UVC มาก ซึ่งโดน
ค่ะ
UVC เนี่ยไม่นานเนี่ยก็ตาย
อืม
อาจจะแค่ 30 วิถึง 1 นาทีถึง 2 นาที แล้วแต่ระยะ ความใกล้ไกลแล้วก็ความเข้มข้นของแสง
ค่ะ
เราจึงได้ ไปพูดคุยกับผู้ผลิตนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้นำหุ่นยนต์ตัวนี้เข้ามาใช้แล้วก็เอามาให้บริการกับลูกค้า
อืม พอพี่นัทอยู่กับลูกน้องเยอะๆใช่ไหมคะ มีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้รู้สึกพี่นัทเองประทับใจในตัวของลูกน้องของพี่นัทเองนะคะหรือมีเหตุการณ์ที่แบบ สุดฮาที่แบบพี่นัทจำไม่ลืมมีบ้างไหมคะพี่นัท
มีวันหนึ่งก็คือประชุมกันซึ่งปิดห้องประชุมร่วมกันกับเจ้านายเลย วันนั้นเป็นประชุมที่ค่อนข้างซีเรียสมากๆ มีความเข้มข้นมาก
อืม
เป็นเรื่องที่จริงจังมากนะก็อยู่ๆก็มีเปิดประตูเข้ามาในห้องประชุม แล้วก็ปิดไฟพึบเลยแล้วก็มาเลย
ค่ะ อืม
Happy Birthday to you ซึ่ง
Happy Birthday
เจ้านายก็นั่งอยู่ผมก็นั่งอยู่กำลังคุยกันซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะมาถึงก็ปิดไฟปุ๊บแล้ว
ค่ะ
Happy Birthday มาเลยก็ คือเป็นช่วงที่เครียดแต่ว่าพอน้อง Happy Birthday มาเราก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกำลังคุยกันจริงจังมากเลยใช่ไหมแต่ ก็คือตลกอ่ะแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
appreciate รู้สึกขอบคุณรู้สึกที่
ค่ะ
น้องๆเขาตั้งใจที่จะมาอวยพรวันเกิดเราเอาเค้กมาให้อะไร
อืม เป็น moment ที่น่ารักนะพี่นัท
ใช่ใช่
ว่าอยู่ๆมีลูกน้องของเรามาเซอร์ไพรส์ Happy Birthday ถึงแม้ขนาดเรากำลังซีเรียสกันอยู่ก็เหอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ต่อไปนี้นะคะจะเป็นคำถาม Exclusive และเราจะมารู้จักทางพี่นัทกันมากขึ้นนะคะพร้อมยังคะพี่นัท
ครับผมพร้อมครับ
ในวันชิวๆของพี่นัทเองอะค่ะพี่นัทมีการทำ activity อะไรบ้างแล้วมีการแต่งตัวสไตล์ไหนบ้างอะคะ
อืม เนื่องจากจริงๆอ่ะ เป็นคนทำงานค่อนข้างจริงจังเนาะ
ค่ะ
ก็บุคลิกก็จะดูเหมือนแบบเครียดไปสักทุกอย่างจริงจังไปสักทุกอย่างแต่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยอยากเครียด
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะแต่งตัวสบายๆแบบผม เป็นคนชอบแต่งตัวแบบ ตามวิถีชาวบ้านผมชอบใส่เสื้อมอฮ่อม
เสื้อม่อฮ่อมอืม
ชอบใส่ใช่ใส่ชุดชาวเหนือหรือใส่ชุดกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยงานอดิเรกผมคือขี่มอเตอร์ไซค์ ชอบขี่ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่ไปบ่อยมากๆก็จะเป็นปีล็อกไม่รู้คุณส้มรู้จักปีล็อกไหม
อืม รู้จักอืมค่ะ
ปีล็อกเนี่ย 300กว่ากิโลจากกรุงเทพก็ขี่ไปเช้าเย็นกลับถ้าวันไหนที่สะดวกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ส่วนถ้าไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านดูแลบ้านเล่นกับแมวเล่นกับลูกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเดินห้างก็มีบ้าง
ในส่วนของเมนูอาหารสุดโปรดที่พี่นัทชอบกินมากที่สุดตอนเนี้ย ชอบเมนูไหนบ้างอะคะพี่นัท
ผมเป็นคนกินง่ายมากๆไม่ ชอบกินปลาเค็ม
ปลาเค็ม
ใช่ๆกินไข่ต้มกินปลาเค็มแบบอะไรพวกเนี้ยคือแบบกินง่ายๆไม่ได้ชอบอะไรวิลิศมาหรามากครับคือกินได้ทุกอย่าง
อืม แล้วอย่างในเรื่องของภาพยนตร์หรือหนังที่ชอบอะค่ะ
อืม
ทางพี่นัทมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่เราโปรดปรานเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ไม่รู้ทำไมชอบดู Armageddon
อาร์มาเกดดอนอ๋อ
ใช่ชอบดู Armageddon เป็นพิเศษดูกี่ครั้งก็ได้
ช่วงถัดไปนี้เรามีเซอร์ไพรส์จากทางทีมงานของทางพี่นัทเองด้วย
นะครับ
พร้อมหรือยังคะ
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะจากทีมงานผม
<laughs> มีพิเศษค่ะ เป็นคำถามที่ทางทีมงานนะคะ อยากจะทราบในเรื่องขอืงไลฟ์สไตล์พี่นัทเองนะคะ
อืม อ ม
ว่าพี่นัทเป็นยังไงบ้างนะคะพร้อมนะ
อืม โอเคครับผม
เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานของส้มมาเลยนะคะ
ได้ครับ
โอเค อันแรกนะคะ
ถ้าเกิดว่าพี่นัทเจอว่าลูกน้องอู้งานนอนหลับหรือว่าเล่นโซเชียลในเวลาทำงานพี่นัทจะจัดการกับลูกน้องยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะคำถามแรก
อือหือ
อืม
ก็พอนึกออก ปกติเนี่ยถ้าเห็นน้องแบบ นอนหลับหรือเล่นโซเชียลเนี่ย ถ้านอนหลับก่อนนะ ผมก็จะไม่ค่อยไปรบกวนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคิดว่าดูไม่ดีเนี่ยผมก็อาจจะเดินไปเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาแบบว่าตื่นขึ้นมานิดนึง
อือหือ อืม
ไม่สบายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าโซเชียลก็ แตะไปก็เอ้ยทำอะไรเอ้ยดูอะไรดูว่าเขาสนใจอะไรอยู่แต่
อืม
ไม่มีเจตนาที่แบบเอ้ยอย่าดูหรือว่าดุเลยอะไรเงี้ย ปกติไม่ใช่คนอย่างนั้นปกติไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
มาเข้าสู่คำถามที่สองกันเลยดีกว่าค่ะพี่นัทพร้อมนะคะ
ครับผม ครับผม
พี่นัทชอบไป hang out ที่ไหนบ้างครับ
Hangout ก็ สตรีมเนี่ยอยู่ใกล้ๆสถานทูตเยอรมันและตรงสถานทูตเยอรมันเนี่ยจะติดกับ เขาเรียกว่า Just Max
ค่ะ
Just Max เนี่ยข้างในเนี่ยเราสามารถที่จะ เข้าไปแลกบัตรประชาชนเขาก็จะเป็นคล้ายๆบาร์ของทหารอเมริกัน
อ่า
เราจะไปตรงนั้นค่อนข้างบ่อย
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะวันศุกร์เย็นก็จะไปเป็นที่ประจำ
อ่า รู้แล้วนะคะว่าพี่นัทไปไหนทุกๆวันศุกร์เนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะ มาคำถามที่3กันดีกว่าค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าพี่นัทมีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับลูกน้องอย่างไรบ้างครับ
ครับผมเป็นคำถามดีมากๆเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย อย่างแรกเลยต้อง feedback เขานะ
อืม
คือผมเป็นคนที่เชื่อเสมอ ไม่มีอะไรดีที่สุดกระทั่งตัวผมว่า ผมเชื่อว่าวันนี้เราจะต้องดีกว่าเมื่อวาน
อืม
คือพยายามพัฒนาตัวเองทุกวัน feedback ตัวเอง น้องก็เช่นกันเราจะชวนน้องคุยว่าน้องๆมีวิธีการที่จะ feedback ตัวเองอย่างไรวันนี้เราอยากเก่งกว่าเมื่อวานได้อย่างไรบ้างแล้วกันอะไรบ้างที่เราเรียนรู้จากในอดีตเราอยากทำให้ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นแนวคิดที่เยี่ยมมากเลยนะคะพี่ค่ะ
ครับ
ส้มพอดีส้มทราบข่าวอะค่ะว่าทางพี่นัทมีการจัดหรือทำในเรื่องของคอร์ส training
ครับ ครับ
ด้วย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นไงบ้าง
ก็ training เป็นคอร์สออนไลน์ครับรวมกันกับ
ค่ะ
Edumall นะครับเป็นคอร์สสอนเกี่ยวกับพวกทักษะการสื่อสารนะครับก็สามารถเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
search ใน Edumall ได้เกี่ยวกับ
ค่ะ
Master of Persuasion ก็คือ
อืม
เราสามารถที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองและโน้มน้าวใจได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไว้ตามด้านล่างนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
กลับมาในส่วนของทางด้าน Stream นะคะอยากให้พี่นัท สรุปอีกทีนึงว่าทาง Stream เองมี solution อะไรที่โพสไปทางลูกค้าบ้างนะคะ
ครับผม Stream IT Consulting นะเราทำครบวงจรเลยเป็นที่ปรึกษาทางด้าน
ค่ะ
IT แล้วก็เป็นที่ปรึกษาธุรกิจดิจิทัลนะครับทำทั้งระบบฮาร์ดแวร์และระบบซอฟต์แวร์ระบบคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะเรามี3
ค่ะ ค่ะ
solution ตอนนี้ที่เรามุ่งเน้นมากเลยเพราะจะช่วยให้ คุณลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนจากธุรกิจธรรมดาไปสู่ธุรกิจดิจิทัลได้หนึ่งในนั้นก็ได้แก่เรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ
โดย tool ที่เราเรียกว่า low code platform ที่2ก็คือเรื่องของ e-tax e-invoice นะ กลุ่มลูกค้าที่ต้องการจะเปลี่ยนจากระบบ invoice หรือใบกำกับภาษีเนี่ยให้เป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ประหยัดเรื่องการปริ้นกระดาษค่าใช้จ่ายไม่ต้องมีละเรื่องของกระดาษไม่ต้องมี
ค่ะ ค่ะ
messenger ไปส่งข้อมูลกับสรรพากรโดยตรงทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับอย่างที่3ก็จะเป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์คุ้มครองเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
PDPA อันนี้ก็
ค่ะ
Stream ก็จะมี solution แล้วก็ให้ เป็นผู้ให้คำปรึกษาและเป็นที่ปรึกษาแล้วก็วางระบบเพื่อตอบสนองให้องค์กรธุรกิจเนี่ยสามารถทำเรื่องนี้ตรงตามพรบได้นะครับก็มี3
อืม
solution ที่ฝากไว้สำหรับ Stream ตอนนี้ครับ
ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะส้มอยากจะรบกวนทางพี่นัทเองค่ะช่วยฝากข้อคิดถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะว่าทางพี่นัทเองมีหลักในการบริหารคนบริหารงานยังไงบ้างนะคะ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมคิดว่ามีเรื่องหนึ่งที่ ท้ายที่สุดแล้วเราเรียนรู้ว่า มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวเราเป็นสัตว์สังคมเราต้องมีการพูดคุยสื่อสารไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนหรือเราจะเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้องก็ดีเนี่ยอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการสื่อสารและการสื่อสารที่ดีจะต้องมาจากจิตใจที่ดี ซึ่งเรื่องนั้นน่ะมันคือการที่เราเข้าอกเข้าใจผู้อื่นหรือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นในภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า empathy ผมค่อนข้างมีความเชื่อมั่นเรื่องนี้ค่อนข้างมากถ้าฝากไปก็คือว่า ความเห็นอกเห็นใจนะเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าเราจะคุยกับใครทำงานร่วมกับใครจะเป็นเจ้านายหรือไม่หรือเป็นลูกน้องหรือไม่เราเข้าอกเข้าใจเขาเนี่ยเราเข้าอกเข้าใจเขาก่อนเขาจะเข้าอกเข้าใจเราผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ
ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับแนวคิดในเรื่องของการบริหารคนบริหารงานจากทางพี่นัทไปไม่มากก็น้อยแล้วเนาะ EP ถัดไปนะคะจะเป็นบอสท่านไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Avery Digital ด้วยนะคะวันนี้นะคะพี่นัทและส้มขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกัน EP หน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวเราเป็นสัตว์สังคมเราต้องมีการพูดคุยสื่อสารไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนหรือเราจะเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้องก็ดีเนี่ยอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการสื่อสารและการสื่อสารที่ดีจะต้องมาจากจิตใจที่ดี